ครับพี่น้อง หลังจากที่ไลฟ์ไป พวกเขา สี่เดือนนี่ยังไม่เห็นหัวเลย โอ้อยากจะดูกันจริงๆก็เลยให้ดูนี่ที่มันพร้อมแล้วมันเป็นอย่างนี้นะสี่เดือน นี่สี่เดือนหัวเป็นอย่างนี้ยาวขนาดนี้โอเคปะ นี่ทำตามระบบนะ แล้วก็เดี๋ยวปีนี้ ให้ดูสัญญาณอีกทีว่าจะให้ปลูกช่วงไหน อ่าหลังจากที่เราปลูกสามมีนานะครับสามมีนา แล้วก็วันนี้ครบ ครบสี่เดือนหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ อ่าแปลงนี้เจอสภาวะ แล้งสุดๆนะฮะแล้วก็อุณหภูมิสี่สิบสาม เกือบเกือบสี่สิบสี่พี่น้องก็ อ่าอาจปีหน้าอาจจะเลื่อนไปถึงเมษาในการปลูกเดี๋ยวต้องดูสภาวะอากาศอีกทีนึง เพราะว่าให้มันเราต้องการผลผลิตเราต้องศึกษาเรื่องนี้ด้วย ก็ก็ตามกันเรื่อยๆนะฮะนะเพราะว่าเราเราดู เนี่ย ชั่วโมงนี้หัวขนาดนี้เท่าแขนนะครับแขนเด็ก แขนเด็ก นะฮะ ข้างในอีกเยอะ นะ ต้องใช้มืออย่างเดียวนะครับเพราะว่าไม่ใช้อุปกรณ์เดี๋ยวมันจะ ขาด ข้างในก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ สี่เดือน ที่เห็นและคุยได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแปดหัวเอาละเดือนละสองหัว อืมก็ใช้ได้ นะ แล้วไม่เอาแค่ อ่าตอนนี้เราเปิดเราเปิดหน้าเนี่ย สี่ส่วน เราเปิดหน้าอ่าเดี๋ยว ห้าส่วนดิเราเปิดหน้าแค่ส่วนเดียว นี่ไม่ได้เปิดนี่ไม่ได้เปิดข้างหลังทั้งหมดไม่ได้เปิดเอาแค่นี้นะฮะ ก็โอเคละพี่น้อง ก็ อ่าเพราะว่าปีนี้มันแล้งจัดผมอ่าปักฝังลึกพอปักฝังลึกเนี่ย ระบบเนี้ยมันจะค่อยๆโตจากข้างล่างมาก่อนค่อยๆโตกันเดี๋ยวนี้มันโตทีหลังเดี๋ยวนี้โตทีหลังนะเดี๋ยวนี้โตทีหลังเดี๋ยวนี้โตทีหลังนะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยๆโตพี่น้องใจเย็นๆนะใจเย็นๆอันนี้ชุดแรกนี่ชุดแรกที่ผมผมบอกไว้อ่าใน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 ไลฟ์เมื่อกี้ว่า มันจะค่อยๆค่อยๆโตตามตามระบบคือไอ้ตัวนี้มันมันไม่โตก่อนอันนี้อันนี้อันนี้ก๊อกหนึ่ง เดี๋ยวเราได้ก๊อกสองพี่น้องหลังจากที่เราฉีดสะสมทางใบ ก่อนที่ใบมันจะร่วงนะฮะใบคงยังไม่ไม่ค่อยร่วงครับแค่แค่แค่ออกเหลืองๆนิดๆนะฮะออกเหลืองๆนิดๆบางคนตกใจยังไม่ต้องตกใจถ้ามันเหลืองนี้แสดงมันลงหัวละ นะฮะเดี๋ยวผมจะอ่าเพิ่มเรื่องของปุ๋ยเข้าไปปุ๊บใบมันจะร่วงพอร่วงปุ๊บไอ้นี่จะไปมาก๊อกสองนี่ก๊อกสองนี่ก๊อกก๊อกสองนี่นี่ก๊อกก๊อกก๊อกสองเตรียมมันฮะนี่คือเตรียมก๊อกสองละนะ นี่สังเกตไหมครับผมทำเครื่องหมายไว้ ก๊อกสอง นะก๊อกสอง เดี๋ยวก๊อกสอง นะพอก๊อกสองโตปุ๊บเดี๋ยวจะมีก๊อกสามนี่ก็ก๊อกสาม นี่เล็กๆนะฮะ เล็กๆนะ เล็กๆเนี่ยตรงนี้นะที่ไม่อยากไม่อยากให้ให้คุยเพราะว่าเพราะว่าต้อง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 การความสมบูรณ์ เพราะเราทำเรารู้อยู่แล้วนะฮะพี่น้องเนี่ยเนี่ยอดไม่ได้ไหมอดอดอดไม่ได้นะฮะนี่คือก๊อกสอง ที่จะเป็นหัวเนี่ยที่หัว ที่เป็นหัว ดังนั้นแล้วก๊อกหนึ่งได้ขนาดนี้ละสี่เดือนได้ได้ได้ขนาดนี้ แล้วปีนึงมีสิบสองเดือนสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสอง ก็จะได้อีกประมาณแค่นี้จะได้แค่นี้อีก สองเท่า รวมนี้เป็นสามเท่า ก็โอเคไหมพี่น้องก็ระบบของผู้จัดการมัน หนึ่งไร่ สองไร่ห้าสิบตันในระบบนี้ก็ ก็โอเคนะ แล้วก็ถ้ามันยังไงเดี๋ยวปรับปรุงอีกนะฮะปีหน้านี่เราปรับปรุงเรื่อยๆนะฮะต้องใจเย็นๆนะฮะต้องใจเย็น ติดตามกันไป ดูจากนี้ดูดูดูจากดิน แทบไม่มีไม่มีรอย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 แตกเลยเห็นไหมฮะ แต่ว่าพอเราไปคุยปุ๊บมันอยู่ลึกนะฮะถ้าเราเปิดหน้า เปิดหน้าอีกนะฮะ พอเราเปิดหน้า มันก็เริ่มป่อง เริ่มป่องก็เริ่มเริ่มกลายเป็นหัว นะพอป่องนะป่องปุ๊บ เริ่มกลายเป็นหัวเห็นไหมฮะ มัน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 จะเริ่มป่องเหมือนลูกเป่าลูกโป่งไหมน้องเอาปุ๊บปุ๊บไล่มาเต็มไล่มาเต็มไล่มาเต็ม ไล่มาเต็มไล่มาเต็มเห็นไหม ผมว่า